สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด LINE PC ติดตั้งในส่วนของตัว Windows สิบ หรือว่า Windows 11 กันนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้ทุกคนทำการเปิดนะครับในส่วนของเบราว์เซอร์ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Edge Google Chrome หรือว่า Firefox ก็ได้ แล้วก็พิมพ์บน address bar ด้านบนที่เป็น line dot me นะครับ เมื่อทำการเข้ามาเรียบร้อย มันจะเข้าสู่ในหน้าของหน้า Welcome ของ ไลน์ นะครับ ให้เราสังเกตจากแบนเนอร์ด้านบน มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดที่เป็นของ iOS นะครับ แล้วก็ Android หรือว่าคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์มันจะอยู่ตัวขวาสุดนะครับ ในส่วนนี้ก็ทำการกดดาวน์โหลดนะครับ มันจะเป็นการกดดาวน์โหลด แล้วก็ให้เราไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ หรือว่ามุมขวาของด้านบนของหน้าจอก็ได้นะครับ เมื่อเราทำการกดดาวน์โหลดเรียบร้อย ก็ให้ทำการกด agree นะครับ ในเรื่องของ License Term จากนั้นทำการกด install นะครับ เมื่อทำการกด install แล้วก็รอไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ก็อยู่ว่าอินเทอร์เน็ตของเราช้าหรือเปล่านะครับ ก็รอทำการติดตั้งตัว LINE PC นะครับสำหรับการติดตั้งตัว LINE PC ก็อยากให้ทุกคนนะครับทำการดาวน์โหลดจาก line dot me เท่านั้นนะครับ เว็บไซต์นี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเว็บไซต์ของ ไลน์ แล้วก็มีการอัปเดตโปรแกรมอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่าไปทำการดาวน์โหลดบนเว็บไซต์อื่นนะครับ ไม่งั้นอาจจะโดนของแถมด้วยก็ได้นะครับ ต้องพึงระวังเอาไว้ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดตัว line dot me เรียบร้อยอ่าเราทำการดาวน์โหลดตัว LINE PC เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดนะครับตัว ไลน์ ไลน์ มันจะมาสร้างไอคอนเดสก์ท็อปให้อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เมื่อเราได้มาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเมนูนะครับอ่ะเราได้มาเรียบร้อยนะ อันนี้คือหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีให้ใส่อีเมลแล้วก็รหัสรหัสผ่าน ถ้าใครเคย register กับ ไลน์ เอาไว้นะครับ เราสามารถดูใน ไลน์ ก็ได้นะครับ ก็คือเปิด ไลน์ บนมือถือขึ้นมาก็ได้ แล้วไปที่ปุ่มฟันเฟืองมุมขวา แล้วก็ไปในส่วนของตัวเอ่อ account นะครับ แล้วก็เราสามารถ register ในส่วนของอีเมล password ได้ แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยจะเข้าระบบด้วยสมาร์ทโฟนด้วยระระบบเอ่อเบอร์โทร เราก็สามารถทำได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ code พูดง่ายๆ ก็ต้องทำการเปิด ไลน์ ขึ้นมานะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code นะครับ ก็ไปที่ในส่วนของปุ่มนะครับ ด้านบนมุมขวาของหน้าจอในมือถือนะครับ แล้วก็กด add people แล้วก็กด คิว อาร์ code นะครับ มันก็จะทำการสแกนตัวนี้มันก็จะเข้ามาสู่ใน ไลน์ เลยเวลาเราใช้งานนะครับ พูดง่ายๆ มันก็บอกว่าสแกน คิว อาร์ code นี้โดยเปิด ไลน์ บนสมาร์ทโฟน แตะที่ คิว อาร์ code เพื่อนะครับทำการล็อกอินสำหรับใครที่ ไม่อยากลงทะเบียนอีเมลสำหรับ ไลน์ นะครับ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับการนะครับติดตั้ง ไลน์ ตัวตัว LINE PC สำหรับใครที่เพิ่งดาวน์โหลดเพิ่งลง Windows สิบ หรือว่า Windows 11 ใหม่แล้วลง ไลน์ นะครับ แล้วเราทำการล็อกอินเป็นครั้งแรกนะครับ มันจะถามรหัส หก ตัวกลับมาก็ให้เราเอาตัวเลขนะครับ ที่อยู่โชว์เวลาเราล็อกอินเข้ามานะครับ ก็กลับมากรอกในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนกันนะครับ ก็อย่าลืมลองทำกันดู อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสแกนให้ดูนะครับ ก็บนสมาร์ทโฟนก็ทำการกดล็อกอิน ตรงนี้มันก็จะโชว์นะครับ อ่ะ มันก็จะโชว์ว่าเฮ้ยต้องเอาตัวเลข หก ตัวกลับมาในกรอกสมาร์ทโฟน ถ้ากรอกผิดก็เข้าไม่ได้ แต่ถ้ากรอกถูกเราก็สามารถล็อกอินเข้าได้เลยนะครับ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการติดตั้ง LINE PC นะครับ ในเดือนสิงหานะครับ สองห้าหกแปด ก็คือปีนี้นะครับ ไปปลายปีแล้ว ไลน์ มีการอัปเดตฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยดาวน์โหลดก็ให้ทำการดาวน์โหลด แต่ถ้าใครมีอยู่แล้วก็จริงๆก็เราสามารถทำการกดอัปเดตก็ได้นะครับ เกี่ยวกับ ไลน์ พวกนี้เราสามารถทำการกดอัปเดตได้นะครับ พวกนี้เพราะว่าเพราะว่ามันจะเป็น auto update นะครับสำหรับตัว LINE PC ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ